ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ก็เช้านี้ก็เอานกใหม่มาแอบครับ เอานกใหม่มาแอบ ใหม่แกะกล่องอีหลีครับ เห็นเพิ่นขันอยู่บ้าน คือขันดีแท้ว่าซั่น เพิ่งได้ 8 เดือนครับ ได้หว่างเดือน กลางเดือนกันยาเนาะ ใส่ไว้นี่ครับ อยู่นาเจ้าของนี่ครับ นี่ ต้นดู่น้อยครับ <coughs> ใส่แล้วก็ลงมานี่แหละครับพี่น้อง รอเบิ่งเพิ่นสิขันบ่ <laughs> เอามาลองเบิ่งซื่อๆดอกครับ นกป่าก็บ่มีดอกแถวนี้ สิมีบ่ เอาเพิ่นมาลองเบิ่ง ขวบเพิ่นก็สิเดือนกันยาพอดี <coughs> เนาะครับ แต่ว่าเห็นเพิ่นขันอยู่บ้านสู้นกเบิดสู่โตบ่ย้าน เพิ่นถ่ายขนก็บ่ทันได้เต็มหรอกครับ รอเบิ่งว่าเพิ่นสิขันให้บ่ อันนี้ก็จักชั่วโมงนี่ก็เข้าเมือดอกครับ อย่างน้อยก็สิได้มาไถนาซอยอ้าย หว่านข้าวคือเก่า นาเพิ่นหลายเนาะ บ่มีผู้ซอยเพิ่น ก็มาทดสอบเบิ่งครับ จักชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่เพิ่นสิขันให้บ่ขันนะครับ นกตัวนี้ทางอาจารย์ต้นครับ พรานต้นสายป่าเพิ่นเอามาฝากครับ เพิ่นเอามาฝากแต่สร้างคอมพุ้นละ เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นก็เลยเอามาฝาก ก็เป็นนกเสียงกลางลงมาครับ ถือว่าเสียงน้อยก็แม่นเนาะ ก็บ่ถึงกับน้อยจัดครับ น้อยธรรมดา แต่สิมีเสียงรถอีแต๊กแหน่ เสียงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศแหน่ครับ <laughs> บ้านใกล้ๆกันเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางครับ เนี่ยใส่ไว้ต้นนี้ครับ แต่ใส่แล้วนี่บ่ทันได้ขันจักความอยู่ครับ รอเบิ่งเนาะครับ ว่าเพิ่นสิขันให้หรือบ่ขันครับ 8 เดือนครับ ยังบ่ทันได้มีชื่อนะครับ จักสิตั้งชื่อเพิ่นจั่งใด <laughs> พุ้นละ ฮอดยามฮอดขวบเพิ่นพุ้นละ อันนี้มาทดสอบเบิ่งครับ ซุ่มมาเบิดแม็กเลยครับ ได้ส่ำนี้แล้วก็ประมาณห่างกันกับเพิ่นก็ประมาณเกือบ 2 เซนนะครับ ก็เบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นแนวใดครับ ซุ่มมาได้ส่ำนี้ละนะครับ ก็รอเบิ่งเพิ่นสิขันบ่ขัน ลี้หรือตื่นผมจะบุลี้อยู่ข้างคันแทนี่ครับ เอาลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิขันบ่ขันครับ โอ้ ขันอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นได้ยินเสียงนกป่าแล้วพี่น้อง เฮียกเอาก็เป็นอยู่ครับ ได้ยินเสียงแหลวฮ้อง เซาขันซ้ำพี่น้อง โอ้ ขันใหม่อยู่ โอ้ เซาขันแล้วครับบาด บ่มีนกป่ามาครับ พู้นนกป่าขันอยู่ทางพู้นครับพู้น ผมลี้อยู่ในป่ายาง อยู่นาเอื้อยเนี่ยครับ ลี้อยู่ข้างคันแทนี่ครับ เพิ่นก็ขันให้อยู่ครับ ได้ยินเสียงนกป่าไกลๆ เพิ่นก็เฮียกหาเป็นอยู่ ก็สิพาเพิ่นเมือล่ะครับบาดนี้ ใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ ต้นดู่น้อยครับ เอา จั่งซั้นก็เอาตัดภาพไปหาต้นไม้พุ้นแล้วครับ ต้นนกยูงพุ้นละนะครับ ครับพี่น้อง อยู่นี่ละ <laughs> ครับ เพิ่นก็ขันให้อยู่ครับ เพิ่งได้ 8 เดือนเนาะ เพิ่นก็ขันโยนหา ได้ยินเสียงนกป่าอยู่ไกลๆ เพิ่นก็เฮียกเป็นอยู่ครับ ก็สิดิ้นแน่ครับ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับ ต้นโตเพิ่น ยังบ่ได้ตั้งชื่อดอก ฟอร์มไว้ ฟอร์มไว้ครับ นี่ครับ ต้นโตเพิ่นพี่น้อง นกได้ 8 เดือนครับ นี่ครับ <coughs> อยู่บ้านเห็นเพิ่นขันดีครับ ก็เลยมาทดสอบเบิ่ง ทรงสิเป็นมวยอยู่ครับ เอาออกมาก็ทรงเป็นมวยอยู่ดอกคัน แต่ว่ามันสิเป็นแนวไหนต่อไปนะครับ ก็ติดตามไปยาวๆ นะครับ ทดสอบเพิ่นลองเพิ่น ขอบคุณทางพี่น้องทุกท่านนะครับ ยังไงก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พอได้เป็นกำลังใจให้ช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ช่องน้อยๆ กับนกใหม่ออกมาฝึกทดสอบครับ เอา ขอบคุณทางหัวหน้าต้นนะครับ พรานต้นสายป่าที่เพิ่นเอามาให้นะครับ เพิ่นแบ่งมาให้เลี้ยงครับ ก็บ่ได้ซื้อได้หยังกันหรอกครับ เพิ่นก็เอามาให้ เพราะว่าช่วงเพิ่นต่อได้หลาย เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งเลี้ยงนะครับ ก็ทรงเป็นมวยอยู่ครับ ก็รอเบิ่งขวบเบิ่งหยังเพิ่นพุ้นละ เดือนกันยาพุ้นละเต็มขวบนะครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปก็สิยาวแน่นะครับ ขออภัยเนาะนะครับ มันติดพันครับ นี่นะครับ ทดสอบเพิ่นจังซั่น ผมกับนกใหม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ